สวัสดีครับ ผมนฤพล พันไพโรจน์นะครับ ปกติก็ทำงาน Visual Effects นะครับ ทำงาน ซี จี โฆษณานะครับ ในไม่ว่าจะเป็นแบบโฆษณา หนังสั้นและ Animation นะครับผม ล่าสุดนะครับผมได้ทำ Animation เรื่อง Flyworm หนอนน้อยผจญภัยนะครับ ซึ่งจากการทำ Animation เรื่องนี้นะครับทำให้ผมได้ใช้เทคนิคใหม่ๆนะครับในการสร้างสรรค์งานนะครับ โดยเฉพาะเทคนิค ทู ดี Animation นะครับที่ผมใช้โปรแกรม Adobe Character Animator นะครับในการทำงาน ซึ่งทำให้ Animation ที่ได้นะครับเร็วนะครับง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้แบบสื่อสารได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม เป็นที่มาของคอร์ส ทู ดี Animation ด้วย Adobe Character Animator ครับผม ซึ่งปกตินะครับการทำ Animation เมื่อก่อนนะครับจะมีการต้องใช้แรงงานมหาศาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการวาดทีละเฟรมนะครับ ต้องแบบใช้ artist หลายคนมานั่งวาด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 กันกว่าจะได้ หนึ่ง วินาทีก็ใช้แบบใช้ ยี่สิบสามสิบ ภาพเลยนะครับผม หรือแม้แต่การทำ Animation สมัยใหม่นะครับก็จะต้องมีการขึ้นโครงกระดูกนะครับ มีการขยับทีละข้อต่อ ขยับทีละข้อนะครับกว่าจะได้ Animation ที่มีชีวิตชีวานะครับ แต่ว่า Adobe Character Animator นะครับช่วยลดขั้นตอนเหล่านั้นลงนะครับ เพราะว่าเราจะใช้การเคลื่อนไหวของใบหน้านะครับ ใช้สีหน้าท่าทางของเรานะครับในการขับเคลื่อนไหวตัวละครนะครับทำให้ตัวละครเนี่ยมีชีวิตนะครับ แล้วก็ มันทำให้มีความง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเรียนรู้ทฤษฎีอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างงานได้นะครับ มันดีนะครับ เพราะว่ามันการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับมันมาจากการเคลื่อนไหวของเราจริงๆนะทำให้แบบดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ดูพลิ้วไหวนะครับ แล้วมันก็เร็วมากๆเลยนะครับ เพราะเราสามารถที่จะเห็นผลงานของเราได้ทันทีบนหน้าจอเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง Animation นะครับที่ใช้โปรแกรม Adobe Character Animator ในการสร้างสรรค์งานนะครับ ดูว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่คือตัวอย่าง Animation เรื่อง Flyworm หนอนน้อยผจญภัยนะครับ
เดี๋ยวไม่นานลูกๆของเราก็จะตามเราขึ้นไปบนยอดต้นไม้แล้วนะ
อันนี้เป็น Animation ที่ผมและทีมนะครับทำเองนะครับ
พี่ครับ พี่ๆได้ยินผมไหม การเดินทางสู่ยอดต้นไม้ เพื่อตามหาครอบครัว ผมจะต้องตามพี่ๆขึ้นไปหาพ่อกับ
ก็มีการใช้ motion capture นะครับ
แม่
มีการใช้ Adobe Character Animator เป็นส่วนสำคัญนะครับในการสร้าง Animation นะครับ
น้อยผจญภัย
จะเห็นได้ว่านะครับเราสามารถจะใช้ได้กับโปรเจกต์ที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการเกมโชว์นะครับ เราใช้การ cast เกมก็ได้นะครับ หรือเป็นตัวแทนของเรานะครับในการไลฟ์สดก็ได้เช่นกันนะครับทำคลิปต่างๆนะครับทำการ์ตูนทำซีรีส์นะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าการที่เราได้มาเรียนรู้โปรแกรมนี้นะครับทำให้เราสร้างงานได้หลากหลาย แล้วก็รวดเร็วขึ้นได้มากจริงๆครับผมสำหรับอุปกรณ์นะครับที่จะต้องมีนะครับในการทำงานนะครับ แน่นอนครับเราจะต้องมีโน้ตบุ๊กนะครับที่มีกล้องเว็บแคมนะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีกล้องเว็บแคมนะครับ ก็อาจจะซื้อมาติดเสริมนะครับ หรืออาจจะใช้โปรแกรมที่เรียกว่า EpocCam นะครับในการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกันครับผม รวมทั้งซอฟต์แวร์นะครับก็จะมี แน่นอนครับต้องมี Adobe Character Animator นะครับ ซึ่งจะมากับ Creative Cloud นะครับ เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ทางเว็บ adobe dot com นะครับผม search เลยครับว่า adobe นะครับ .com นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ เราเลือกดำเนินการไปที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดตัว Creative Cloud มานะครับผมแล้วก็อาจจะต้องมีการสมัคร Adobe ไอ ดี นะครับแล้วเพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้นะครับซึ่งคุณสามารถจะดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้ฟรีได้นะครับเจ็ดวันทีเดียวนะครับหลังจากนี้พอเราติดใจนะก็ค่อยซื้อไปตาม plan ของเขาครับซึ่งตาม plan ของเขานะครับก็แล้วแต่โปรโมชั่นของเขาในตอนนั้นนะครับซึ่งในตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน นิดๆนะครับต่อเดือนนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับนี่ Creative Cloud นะครับเราก็ดาวน์โหลดมาปุ๊บนะครับเราก็จะมีโปรแกรมที่จะต้องใช้นะครับก็คือ Adobe Character Animator นะครับ Photoshop นะครับผมแล้วก็ในท้ายคอร์สนะครับเราจะใช้ Adobe Premiere Pro นะครับในการตัดต่อคลิปทำเสียงนะครับรวมถึงถ้าเกิดเราต้องการจะไลฟ์สดนะครับเราก็ต้องมีโปรแกรมที่ชื่อว่า โอ บี เอส นะครับหรือ Open Broadcast Software นะครับมาใช้นะครับในการดาวน์โหลด โอ บี เอส นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปที่ โอ บี เอส project ดอท คอม นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Windows หรือ Mac ก็ดาวน์โหลดมาใช้ในเครื่องของคุณก่อนที่จะเริ่มได้เลยครับโอเคครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่จะได้แชร์เทคนิคการทำแอนิเมชันอย่างนี้กับพวกเราแล้วนะครับเราไปที่บทต่อไปเพื่อเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับ